ท่อใบนี้นะครับก็จะเป็นท่อ เดิมโซนิกนะครับแล้วเราเอามาผ่านะครับเราเอาไปตรวจสภาพที่ตลอทีนึงและ เอาไปต่อพรบเสียภาษีก็ผ่านนะใบเนี้ยมันจะเป็นดังแบบนุ่มๆซะมากกว่านะแล้วเวลาบิดตอนปลายเนี่ยมันก็ไม่ได้แตกไม่ได้แพร่เหมือนใบที่เราซื้อมาเป็นท่อผ่าที่เราซื้อมา
Girl, they, girl, they, oh, they, oh, they, girl, they, oh, they, oh, they, girl, they, oh, they, oh, they, girl, they, oh, they, they, oh, they, oh, they, oh, they, girl, they, oh, they, oh, they, girl, they, oh, they, oh, they, girl.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel First Start นะครับในวันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวท่อผ่าโซนิค125นะครับนี่นะฮะเดี๋ยวเรามาดูท่อผ่าโซนิค125กันว่ามันจะเป็นยังไงเปิดเข้ามา โอเคนะครับก็คือว่าท่อใบนี้นะครับก็จะเป็นท่อ เดิมโซนิคนะครับแล้วเราเอามาผ่านะครับก็จะเป็นท่อผ่าที่แบบคล้ายๆแบบ ท่อผ่าโซนิคที่เราซื้ออะแบบมันจะเป็นคล้ายๆแบบพวกท่อผ่าที่แบบว่ามันจะเป็นไส้ตะแกรงไส้ยิงตรงมาเลยนะเพื่อเข้ามาดูสภาพท่อเพื่อ
Okay.
ไหนดูสภาพท่อกันเลย มันเป็นท่อเดิมโซนิคนะครับทุกคน มันเป็นท่อเดิมโซนิคนะครับนี่ ดูสภาพท่อได้เลย เป็นท่อเดิมโซนิคแล้วผมเนี่ยเอามาผ่านะครับทุกคนมันจะได้แบบอารมณ์แบบเหมือนท่อผ่าที่เราแบบซื้อกันนะเพื่อเข้าใจไหมแบบท่อผ่าที่มันมีตะแกรงข้างในอ่ะ นี่นะฮะสภาพท่อประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวใครเห็นข้างในบ้าง เดี๋ยวเราเปิดแฟลช เดี๋ยวเปิดแฟลชให้ดูนะฮะว่ามันจะเป็นยังไง นี่นะครับข้างนอกก็ประมาณนี้เลยนะฮะ โดยท่อใบนี้นะครับผมก็ได้มากับพี่นัทนะครับนี่ ต้องขอขอบคุณพี่นัทอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะฮะนี่นะฮะพี่นัทบอกว่ามันเป็นท่อของไอ โซนิกตัวใหม่นะครับซึ่งของผมนะครับไม่ใช่โซนิกตัวใหม่เนาะเป็นโซนิกตัวเก่าแต่ผมไปใส่หน้าตัวใหม่เพื่อความหล่อเฉยๆนะฮะนี่มันก็จะไม่ตรงรุ่นเท่าไหร่ผมก็เลยแบบดัดแปลงเอานิดนึงนะฮะนี่ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดู ภายในกันเลยดีกว่าว่าข้างในเนี่ยมันมีอะไรกันบ้างเห็นไหม เปิดเห็นไหมเปิด ก็นั่งเห็นไหมข้างในมันก็จะเป็นหม้อพักเนาะยังมีหม้อพักปกติอยู่นะนี่ เราแค่ผ่าเอาตรงจุกมันออกเฉยๆเนาะตรงจุกตรงปลายเนี่ยตรงปลายตรงเนี้ยมันจะมีจุกเล็กๆอ่ะ มันจะมีจุก เราเอาตรงนั้นแหละออกแล้วก็ หม้อพักเนี่ยมันยังมีหม้อพักที่เป็นท่อเดิมอยู่มันก็เลยเสียงไม่ดังเท่าไหร่นะครับก็คือท่อใบเนี้ย
Okay.
เราเอาไปตรวจสภาพที่ตลอทีนึงและ เอาไปต่อพรบเสียภาษีก็ผ่านนะระดับเสียงเนี่ย ได้ประมาณ 92 93 เดซิเบลซึ่งกฎหมายใหม่เนี่ยเขาออกมาก็คือ 95 เดซิเบลนะทุกคนสำหรับมอเตอร์ไซค์นะโดยท่อใบนี้นะมันผ่านอยู่แล้ว ก็คือถ้าเป็นท่อผ่าแบบที่เป็นไส้ตะแกรงยิงตรงมานะ ที่เราซื้อกันนะ โอ้โหก็คือใบนั้นอีกผมว่าช่วงปลายมันจะแพร่ๆนะ คิดว่าไม่น่าจะรอดแต่ว่าใบเนี้ยมันจะเป็นดังแบบนุ่มๆซะมากกว่านะ แล้วเวลาบิดตอนปลายเนี่ยมันก็ไม่ได้แตกไม่ได้แพร่เหมือนใบที่เราซื้อมาเป็นท่อผ่าที่เราซื้อมา นี่นะฮะเดี๋ยว เรามาฟังเสียงกันเลยดีกว่าไม่เสียเวลามากมาย ดูดิ เป็นท่อเดิมจริงๆนะทุกคนแล้วเรามาผ่าเอาเดี๋ยวเรามาฟังเสียงเดินเบากันเลยดีกว่านะครับโอเคจัดไป เสียงเดินเบาก็จะประมาณนี้นะครับผม เงียบๆหล่อๆนุ่มๆกันนะฮะ ออกนุ่มๆซะมากกว่าเนาะ ฟังดีๆเหมือนเสียงท่อเดิมเนาะ อยากให้ฟังไกลๆอ่ะ เหมือนท่อเดิมเลย เป็นไง อ่ะเปิ้ลมาจับกล้องให้พี่หน่อย เสียงเดินเบาก็ประมาณนี้นะครับทุกคน นุ่มๆดู โอเค เปิ้ลถือกล้องให้พี่หน่อย เดี๋ยวเราลองเบิ้ลสักหน่อยเนาะ โอ้โหอย่างนิ่งอะครับ เสียงมันออกนุ่มๆ เพื่อถ่ายตรงนั้น วนถ่ายตรงท่อ เป็นไง เสียงเป็นไง นุ่มดีไหม มาเดี๋ยวเราลองบิดสุดเลยมันจะเสียงยังไง โอ้โหเป็นไง <laughs> ควันดำออกด้วยอย่างกระบะซิ่ง โอเคเสียงท่อก็ประมาณนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวจะให้ไอ้เจ้าเปอร์นะขับบนถนน ไปกลับให้ดูว่าเสียงมันจะนิ่มจะนุ่มขนาดไหนมันจะทุ้มจะแพร่จะอะไรไปเปอร์รุยไอ้น้อง เปอร์ขับไปถึงตรงโค้งนะแล้วก็เลี้ยวกลับมาไม่ต้องขับเร็วมาก เสียงออกนุ่มๆหล่อๆนะครับทุกคน เสียงเขาจะออกนุ่มๆไม่ดังไม่ดังไม่ถือว่าดัง มันจะออกคล้ายๆกับเสียงท่อเดิมของโซนิกตัวใหม่เลยนะ มันจะดังกว่าท่อเดิม นิดนึง นี่แหละประมาณนี้นะมันจะดังกว่าท่อเดิมแต่ว่ามันไม่ดังถึงกับเป็นท่อผ่าอะไรขนาดนั้นนะมันจะดังกว่าท่อเดิมนิดนึงโอเคเดี๋ยวเรามาคุยกันถึงรายละเอียดท่อใบนี้กันเลยดีกว่า โอเค มาเรามาคุยกันถึงรายละเอียดกันมา เป็นยังไงเพื่อ เสียงนิ่มอยู่นะไม่ดังขนาดนั้นนะ เสียงนุ่มๆไม่ได้ดังแบบ อะไรขนาดนั้น เสียงไม่ต่างกับท่อเดิมนะถ้าไม่บิดเนี่ย รู้สึกจะเป็นแบบนั้นเนาะ ถ้าบิดมันก็จะค่อยมีเสียงขึ้นมาหน่อยนิดนึงแค่นั้นนะแล้วปลายมันจะไม่แพร่เหมือนกับ ท่อผ่าที่เราไปซื้อมานะ เมื่อกี้แบต GoPro หมดนะครับทุกคนก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาคุยกันถึงรายละเอียดท่อใบนี้กันเลยดีกว่ามา ก็คือว่าพี่นัทเนี่ยแกจะตัดเอาปลายตรงเนี้ยออกมาใช่ไหมตรงเนี้ยตัดออกมาปุ๊บแล้วแกเนี่ย ก็จะเอากระดาษกาวแผ่นใหญ่นะครับ ติดตรงเนี้ยติดตรงแผ่นเลสตรงเนี้ยไว้ก่อนเนาะแล้วทีเนี้ยพอปลายตรงเนี้ยตัดออกมาแล้วเนี่ยเห็นไหม ตัดออกมาแล้วเราก็จะเอาจุกก็คือเอาหินเจียนั่นแหละตัดเอาจุกด้านในตรงเนี้ยมันออกเนาะจุกด้านในตรงเนี้ยจุกมันจะเป็นจุกลดเสียงของรถอะของท่อรถอะ พอตัดเอาจุกตรงเนี้ยออกแล้วนะฮะเราก็ไล่ค่อยๆไล่เชื่อมเป็นจุดเอาแล้วฮะก็เอาฝาตรงเนี้ยฝาครอบปลายท่อตรงเนี้ย มาไล่เชื่อมเป็นจุดเอานี่ ถ้าใครเชื่อมสวยเชื่อมเนียนเนี่ยมันก็จะยิ่งสวยยิ่งเนียนไปอีกนะครับ ตรงนี้นี่ก็ ฝีมือแล้วครับ นี่นะฮะ ก็คือว่าโอ้โหสนิมมาละ ช่วงนี้ไม่มันฝนตกเนาะก็เลยไม่ค่อยได้มีเวลาเอามาเช็ดเท่าไหร่นะฮะโอเคสำหรับตัวท่อเนี่ยก็มีประมาณเท่านี้ซึ่งเป็นท่อเดิมที่เรามาผ่าเองนะทุกคนนะ นี่นะฮะ สวยจัดเสียงนุ่มๆนะฮะโอเค สำหรับคลิปในวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะทุกคนก็มารีวิวเสียงท่อ ที่ผมเอาไปตรวจสภาพแล้วมันผ่านให้ฟังนะ ก็เป็นท่อนุ่มๆจากพี่นัทนะฮะก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะฮะเอาเป็นว่าหากว่าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับโอเคแล้วเจอกันคลิปต่อไป let's go.